เรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง งบประมาณปีพุทธศักราช 2566 ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้อำนวยการไม่สังกัดสถาบันการอาชีวศึกษา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครพนมที่เคารพอย่างสูงทุกท่านครับ กระผมนายสิทธิชนคำแปลวันนี้รู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาเสียสละเวลามีค่าของท่าน มาทำหน้าที่ในการประเมินข้าพเจ้าดังนี้ ก่อนอื่นนั้นกระผมตั้งใคร่ขอกล่าวขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดนครพนม ท่านดร.พิชัยวัจนสุนทรท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครพนมประธานกรรมการ ท่านผู้อำนวยการวิชาอาญาเมืองท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสกลนครกรรมการ และท่านที่3ก็คือท่านนายกพิมะแสงมณีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาคู่ กรรมการที่เคารพอย่างสูงทุกท่านครับ ในลำดับต่อไปนี้ ข้าพเจ้าขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง กระผมนายสิทธิชนคำแปรผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพนาแก วิทยาฐานะผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ในห่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้นด้วยความมุ่งมั่นความทุ่มเท ในเรื่องของการบริหารงานให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลถูกต้องถูกใจ ผลงานที่เกิดขึ้นที่วิทยาลัยการอาชีพนาแกนั้นได้เกิดขึ้นอย่างมากมาย ตามบทบาทและหน้าที่ที่รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับ และในลำดับต่อไปนี้กระผมขออนุญาตนำเสนอผลงานในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าพเจ้าในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาตาม ข้อบ่งชี้ดังต่อไปนี้ครับ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ วิทยาลัยการอาชีพนาแกมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา มีการบริหารจัดการบริหารงานทั้ง4ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงตามความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้เครื่องมือ และการวัดผลประเมินผลได้อย่างถูกต้อง ครูและผู้บริหารสถานศึกษามีนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูใช้สื่อนวัตกรรมในการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการของผู้เรียน ในการจัดการเรียนรู้นักเรียนมีความรู้ความสามารถเรียนรู้ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดได้อย่างชัดเจน วิทยาลัยมีคู่มือแผนปฏิทินการนิเทศทางการศึกษา วิทยาลัยมีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ครูจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการประกันคุณภาพ ครูมีวิจัยในชั้นเรียน หรือผู้บริหารสถานศึกษา มีวิจัยผลงานทางวิชาการอย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่องต่อปีการศึกษา สถานศึกษามีแผนงานโครงการยกระดับคุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นได้อย่างชัดเจน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพนาแกมีคู่มือบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายการบริหารงานในสถานศึกษาอย่างชัดเจน และมีการพัฒนางานด้านการบริการทางด้านวิชาการ ด้านการบริหารทั่วไป ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ซึ่งเป็นรูปธรรม มีรูปแบบหรือคู่มือหรือสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการกำกับดูแลการบริหารกิจการผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมชมรมวิชาชีพ กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน วิทยาลัยมีรูปแบบและระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และนำรูปแบบนั้นไปใช้กับผู้เรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสามารถดำเนินการได้อย่างมีคุณภาพ ครูมีความเข้าใจและมีการทำงานเป็นระบบดูแลได้อย่างมีคุณภาพ ผู้เรียนได้รับโอกาสและการพัฒนาดูแลช่วยเหลืออย่างเสมอภาคและทั่วถึงกันทุกคน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม วิทยาลัยการอาชีพนาแกมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีแผนกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน และสามารถนำสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ ครูดำเนินงานได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ ผู้เรียนมีความรู้มีทักษะและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ ผู้บริหารสถานศึกษามีนวัตกรรมบริหารเชิงรุก ครูมีนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ มีระบบการบริหารงานที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง ครูมีทักษะการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย นักเรียนมีคุณภาพและคุณลักษณะที่เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลง 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย วิทยาลัยการอาชีพนาแกทำบันทึกข้อตกลงสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูและผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานประกอบการและเครือข่ายที่เราได้ร่วมมือกัน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ครูพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ได้รับการยอมรับจากชุมชนและเครือข่ายเป็นอย่างดี ครูได้รับการส่งเสริมพัฒนาตนเองให้มีความก้าวหน้าในด้านวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีนวัตกรรมของสถานศึกษาเพื่อพัฒนาครูและผู้เรียน ครูมีนวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดความยั่งยืนต่อไป ข้อประเด็นท้าทาย การแก้ปัญหาการออกกลางคันของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพนาแก โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบบริการงานครูที่ปรึกษาออนไลน์ ข้าพเจ้าได้ศึกษาข้อมูลและดำเนินการวิจัยการแก้ปัญหาการออกกลางคันของผู้เรียนวิทยาลัยการอาชีพนาแก ด้วยการวิเคราะห์แก้ปัญหาเชิงระบบ เพื่อเป็นการสอดคล้องสอดรับกับนโยบายการขับเคลื่อนด้านการเพิ่มปริมาณผู้เรียนสายอาชีพ และลดปัญหาการออกกลางคัน ซึ่งเป็นปัญหาเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการและทำทันที อันจะเป็นประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอนทางด้านอาชีวศึกษา ข้าพเจ้ามีการดำเนินการ 3 ระยะดังนี้ ระยะที่ 1 การศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาที่พึงประสงค์ของการแก้ปัญหาการออกกลางคันของผู้เรียนวิทยาลัยการอาชีพนาแก ระยะที่ 2 การพัฒนารูปแบบการแก้ปัญหาการออกกลางคันของวิทยาลัยการอาชีพนาแก โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบบริการงานครูที่ปรึกษาออนไลน์ ระยะที่ 3 การประเมินผลการใช้งานรูปแบบการแก้ปัญหาการออกกลางคัน ของวิทยาลัยการอาชีพนาแกโดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบบริการงานครูที่ปรึกษาออนไลน์ จากผลการศึกษาและการดำเนินการแก้ปัญหาการออกกลางคัน ของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพนาแกโดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบบริการงานครูที่ปรึกษาออนไลน์พบว่า เมื่อนำระบบสารสนเทศเข้ามามีบทบาทในการวิเคราะห์ข้อมูลจัดเก็บข้อมูลและการเรียกใช้ข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์ความเสี่ยงของผู้เรียนในการออกกลางคันนั้น โดยได้รับการกำกับดูแลจากงานครูที่ปรึกษาทำให้ครูผู้สอนสามารถนำข้อมูลพื้นฐานที่ได้อาทิเช่นข้อมูลความเสี่ยงข้อมูลพฤติกรรมของผู้เรียน ข้อมูลสภาพครอบครัวนำมาวิเคราะห์เพื่อป้องกันการออกกลางคันได้เป็นอย่างดี ครูผู้สอนมีการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ และ เรียกดูข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ในรูปแบบสารสนเทศซึ่งจากการศึกษาเรื่องดังกล่าว มีปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดความเสี่ยงในการออกกลางคันประกอบด้วยด้านต่างๆดังนี้ด้านสถานศึกษาด้านครูผู้สอน ด้านหลักสูตรและการเรียนการสอนด้านสภาพครอบครัวด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งสามารถวิเคราะห์ข้อมูล และนำมาเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาการออกกลางคันของนักเรียนนักศึกษาดังนี้ 1. การรับนักเรียนในแต่ละปีต้องคำนึงถึงความรู้และศักยภาพของผู้เรียน 2. ปรับปรุงระเบียบและข้อบังคับของสถานศึกษา 3. จัดสถานที่เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ให้เพียงพอต่อการฝึกทักษะ 4. ร่วมมือกับสถานประกอบการในการจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคี 5. จัดหาทุนเพื่อการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความประพฤติดีแต่มีฐานะยากจน 6. ปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้อง ความต้องการของตลาดแรงงานในท้องถิ่น 7. จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาร่วมกันกับเครือข่ายในท้องถิ่น 8. ส่งเสริมพัฒนานักเรียนนักศึกษาด้านสังคมอารมณ์จิตใจ 9. วางแผนนิเทศติดตามและประเมินผลการเรียนการสอน 10. จัดทำและพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน 11. ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษามีวินัย รับผิดชอบต่อตนเองมีจิตสำนึกมีจิตอาสาขยันตั้งใจเรียนหลีกเลี่ยงจากยาเสพติด 12. เฝ้าระวังพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตประจำวันดูแลสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของสถานศึกษา 13. ครูจะต้องประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดีให้ความรักความเมตตากับลูกศิษย์โดยยึดหลักจรรยาบรรณเป็นหลัก 14 พ่อแม่ผู้ปกครองต้องสร้างแรงจูงใจการศึกษาดูแลและให้คำแนะนำ 15 มีทัศนคติที่ดีต่อการจัดการเรียนการสอนด้านอาชีวศึกษาให้ความร่วมมือกับสถานศึกษา และ 16 เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ละเว้นพฤติกรรมที่แสดงให้ถึงการไม่สุภาพ การไม่ให้เกียรติ การไม่มีมารยาท โดยเฉพาะในเรื่องของการทะเลาะวิวาท จากการวิเคราะห์ข้อมูลดังกล่าว และการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ ทำให้วิทยาลัยการอาชีพนาแกในปีการศึกษา 2565 และปีการศึกษา 2566 ซึ่งมีข้อมูลการออกกลางคันคิดเป็น10%จากจำนวนนักเรียนนักศึกษาแรกเข้า นั่นแสดงว่าเครื่องมือที่เราใช้ประสบความสำเร็จ และสามารถที่จะนำไปเป็นต้นแบบให้กับสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษา และสถานศึกษาที่มีความสนใจ ในท้ายที่สุดนี้กระผมต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆ ชาววิทยาลัยการอาชีพนาแกซึ่งถือว่าเป็นบุคคลคุณภาพ ที่ได้ให้การสนับสนุนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาอันทรงคุณค่าของชาวอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม และผมต้องใคร่ขอกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพอีกครั้งหนึ่งจากท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่าน อันประกอบไปด้วยท่านดร.พิชัยวาจนสุนทร ท่านผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดนครพนม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครพนม ประธานกรรมการ ท่านผู้อำนวยการวิชาอาญาเมือง ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสกลนคร ท่านนายกพิมะแสงมณี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาคู่ ที่ท่านได้เสียสละเวลานะครับว่าเป็นกรรมการให้คำชี้แนะในวันนี้ และผมจะนำข้อมูลทุกอย่างที่ได้รับการชี้แนะไปพัฒนาตนเอง ไปพัฒนาสถานศึกษาเพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไป ท้ายที่สุดขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บารมีขององค์พระธาตุทั้งเจ็ด เจ้าพ่อหลักเมืองเมืองนครพนม และสิ่งที่ท่านเคารพนับถือ จงช่วยดลบันดาลประทานพร ให้ท่านคณะกรรมการทุกท่านพร้อมกับตัวกับผมด้วย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดี โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปกราบขอบพระคุณครับ